สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านพีเคธานี3นะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ผมประสานจันอ่อนนะครับ เป็นผู้ดำเนินการนะครับ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุวันนี้อยากจะเชิญชวนนะครับ ทุกคนมาดูศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างใน อันนี้บรรยากาศหน้าหมู่บ้านนะครับ ทุกคน อันนี้ศูนย์ของเรานะครับ นี่ นะครับ ป้ายใหญ่เริ่มเทิมอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิง PS Care นะครับ ให้บริการรับดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิงนะครับ คนไข้หลังผ่าตัดพักฟื้นนะครับ นี่เราให้การดูแลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในกันนะครับ ตามมาเลยนะครับ นี่เป็นหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านบรรยากาศโอ้โหตอนนี้แดดกำลังลง นะครับนี่นะครับ ก็บริเวณหน้าบ้านเราก็จะมีลานทำกิจกรรมนะครับ เป็นออกกำลังกายนั่งผ่อนคลายนะครับ ที่ หน้า บ้านนะครับ ตรงส่วนนี้ก็เป็นโซฟาที่คุณตาคุณยายเราชอบมากนะครับ โซฟาในตำนานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เพิ่มแล้วตอนนี้ก็จะเป็นทางเข้าในบ้านนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะแอบเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ ตามมาเลย
หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยืน อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน ต้องอดต้องทนเพื่อคน
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย
มี
โอ้ไม่เป็นไรค่ะลูกโป่งแตก
ดูดแล้วก็ขั้นตอนที่สองคือดัน ขั้นตอนที่สาม อ่ะ
เอาจุ่มลงโต
ใช่ใช่ไม่ เอาแช่น้ำว่ามีฟองอากาศไหมแต่ถ้าไม่มีก็ฟีดนมได้ค่ะ
แช่
แล้วขั้นตอนไหนเราใช้บ่อยที่เราต้องเช็คกี่ขั้นตอน
ขั้นตอนที่เรา
เราต้องเช็คกี่ เราต้องเช็คมีสามใช่ไหม
ค่ะ
เราต้องเช็คกี่ขั้นตอน
ขั้นตอนไหนที่เช็คบ่อยที่สุดใช่ไหมหมอป้อนถามงี้ไหมที่ใช้บ่อยที่สุด
ใช่ค่ะ
เออ
ไม่แต่ว่าเราต้องเช็คสองขั้นตอนอยู่แล้วไงเฉลยไปแล้ว
ดูดแล้วก็ดันใช่ไหมคะดูด
อืม อืม
ดู
มาดูก่อนว่าอาหารมื้อก่อนหน้านี้ มีปริมาณเท่าเดิมไหมหรือว่า ปริมาณ
สี
สีกลิ่นค่ะ แล้วก็ดันลงสองอย่างหลักๆที่
โอเค
เราต้อง ควร
สำรอง ได้แต่เฝ้ามองเฝ้ามองตั้งแต่หัวเขา สว่างอย่างใดที่ได้เป็นของเรา ไปก่อนจ้า
แอบมาตัวเขา นั่นร้องไห้ทุกวัน
โอ้ บ้าบ้าบ้า บ้า นี่พวกเธอ
ต่อแต่นี้ ให้เธอนั้นจงกล้าแกร่ง ยืนด้วยแรงกำลังใจและศรัทธา ภาพเก่านั้นให้เป็นแค่ฝันที่ผ่านมา หยดน้ำตา ฉันจะมาแนบซับดวงใจ เกี่ยวสายรุ้งถักทอคล้องใจให้เธอ รักเสมอ ให้เธอนั้นจดจำไว้ รอยยิ้มนั้น ให้เธอต้อนรับวันใหม่ เกี่ยวดวงใจ สองเราก้าวไปพร้อมกัน
Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my
I said, ooh, I'm blinded by the lights.
I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could.
Oh, it's such a shame that we don't talk anymore.
สู้สุดใจคนไทย เกิดมาเป็นคนไทย นี่คือกำลังใจ สู้ไป คนไทยสู้สุดใจ
มันเป็นความรักที่มากเกินความเข้าใจ ถึงธรรมดาแค่ไหน
แม้ร่างกายหมดแรงพลัง แม้ว่าความหวังจะยังริบหรี่ แต่ดวงอาทิตย์ยังขึ้นทางนี้ วันพรุ่งนี้มันยังมีหวัง อย่าเพิ่งท้อได้ไหม อย่าท้อใจเถิดนะ ตราบใดที่สองขายังมีแรง ตราบใดดวงตะวันยังคงส่องแสง อย่าหมดแรงท้อใจไปก่อนนะ อดทนไว้ไม่ท้อ มีคนรอข้างหลัง เชื่อสักวันพรุ่งนี้ต้องดีกว่า อย่ามัวรอคอยโชควาสนา ความสำเร็จมันต้องได้มาด้วยสองขาของตัวเอง
ครับน่าจะลูบไป
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ
ขอให้แม่นายมีความสุขนะครับ เนื่องในวันเกิดย้อนหลัง <laughs> 2 วันนะครับแม่นายขอให้แม่นายมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่นายมีความสุขมากๆ เป็นพี่สาวที่น่ารักนะคะ
มีความสุขแล้วสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เอาอวยพรแม่
ขอให้พี่นามีความสุขมากๆก็ร่ำรวยๆนะ
สวยๆสวยๆ
สวย
สู้ๆงานสู้ๆงาน
สู้ๆมีบ้านสองหลังแล้ว
ก็ขอให้น้องๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็รวยๆสู้ๆอาจารย์ก็กิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น
ครับ
สาธุ สาธุ
อยู่ช่วยกันนะครับ
ค่ะ
เปล่า
ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิง PS Care ตั้งอยู่ใจกลางหมู่บ้าน PK ธานี 3 นะครับ แวะมาเยี่ยมชมบรรยากาศดีมากเลยครับ เงียบสงบนะครับ ตรงเข้ามาจากปากซอยหน้าหมู่บ้าน ไม่ต้องเลี้ยวซอยไหนนะครับ ตรงเข้ามาอย่างเดียวก็จะเจอหมู่บ้าน PK ธานี เจอศูนย์ดูแลผู้สูงอายุตั้งอยู่กึ่งกลางหมู่บ้าน ติดถนนหลักของหมู่บ้านเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านพีเคธานี 3 นะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ผมประสานจันอ่อนนะครับ เป็นผู้ดำเนินการนะครับ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุวันนี้อยากจะเชิญชวน นะครับ ทุกคนมาดูศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างใน อันนี้บรรยากาศหน้าหมู่บ้านนะครับ ทุกคน อันนี้ศูนย์ของเรานะครับ นี่ นะครับ ป้ายใหญ่เริ่มเทิมอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิง PS Care นะครับ ให้บริการรับดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิงนะครับ คนไข้หลังผ่าตัดพักฟื้นนะครับ นี่เราให้การดูแลนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในกันนะครับ ตามมาเลยนะครับ นี่เป็นหน้าบ้านนะครับ คือหน้าบ้านบรรยากาศโอ้โหตอนนี้แดดกำลังลง นะครับนี่นะครับ ก็บริเวณหน้าบ้านเราก็จะมีลานทำกิจกรรมนะครับ เป็นออกกำลังกายนั่งผ่อนคลายนะครับ ที่ หน้า บ้านนะครับ ตรงส่วนนี้ก็เป็นโซฟาที่คุณตาคุณยายเราชอบมากนะครับ โซฟาในตำนานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ปึ๊บแล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าในบ้านนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะแอบเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ ตามมาเลย
ให้ดูหน่อยกติกาไหน
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิงนะครับ PS Care พาทุกคนมาดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ ซึ่งไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับ พามาดูบรรยากาศนะครับ หลายคนบอกว่าศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเครียดหรือเปล่านะครับ เหงาไหมเศร้าหรือเปล่าผู้สูงอายุจะอยู่ยังไงนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ทุกคน บรรยากาศ เป็นแบบนี้นะครับขออนุญาตให้ดูด้านหลังนะครับ สนุกสนานนะครับ มีบรรยากาศนันทนาการที่ทำร่วมกัน ซึ่ง ดูได้ด้านหลังนะครับ ไม่สามารถไป พาดูด้านหน้าได้นะครับ ให้ดูด้านหลังได้ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศสนุกสนานทุกคนนะครับ ไม่เชื่อว่านี่คือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่แบบโอ้ยมีแต่คนแก่จะมีใครแบบ มาฟังเพลงร้องเพลงไหมอันนี้ครับ ทุกคนแบบต้องมีกิจกรรมนะครับ ต้องเต้นร่วมกันต้อง ทำกิจกรรมนันทนาการร่วมกันทุกวันทำให้ผู้สูงอายุนั้นไม่เครียด แล้วก็มีความสุขนะครับ ได้ผ่อนคลายด้วยนะครับ ก็ฝากบรรยากาศดีๆนะครับ แล้วก็เอามาให้ทุกคนได้ชมนะครับ บรรยากาศที่เชื่อว่าไม่ค่อยเห็นที่ไหนแน่นอนนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว